สวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมนะครับจะมากินปลาแซลมอนนะครับไปไปดูกัน อืม อุ๊บอุ้ย นี่ ปลาแซลมอน ฮะ เปิดกัน เก็บด้วยครับทุกคน นี่ได้แล้ว โอ้ น่ากินมาก กลิ่นนี่แบบ แบบกลิ่นออกคาวๆแต่น่ากินนะทุกคนต่อไปนะครับเราก็จะเข้าไปไปดูกัน มาดูกันว่าจะเผ็ดแค่ไหน ว้าว อร่อยมาก แต่เผ็ดนะ ใครที่กินก็ระวังพยาธิกันด้วยนะครับ อืม เผ็ดทุกคนเผ็ดจริง กวาดพริกออกกวาดพริกออก นะครับ เดี๋ยวพามาดูกันเลย อืม นี่ครับทุกคน ปลาแซลมอน อร่อยจริงทุกคน นี่ เหลือแต่น้ำจิ้มเดี๋ยวเรามากินกัน น้ำจิ้มนี่ก็อร่อยนะครับทุกคน ทำน้ำ ทำน้ำจิ้มเป็นซีฟู้ด ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบ เอ็กซ์ ทู เป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ก็รู้สึกสนุกกันไหมครับทุกคน ถ้าสนุกอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์กันด้วยนะครับ ครับทุกคนครับวันนี้ก็หมดเวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย